สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาพับดอกกุหลาบริบบิ้นเหรียญโปรยทานแบบที่สิบนะคะ แล้วก็จะสอนวิธีการทำการเก็บนะคะริบบิ้นด้านหลังนะคะ ค่ะ ก็จะความแตกต่างนะคะ ระหว่างการตัดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะ แล้วก็การพับเก็บริบบิ้นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาเรามาดูอุปกรณ์ของเรากันเลยนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีริบบิ้นเบอร์สองนะคะ ความยาว ยี่สิบ นิ้วสำหรับการตัดเก็บปลายริบบิ้นนะคะ แล้วก็ ยี่สิบสอง นิ้วสำหรับการพับเก็บริบบิ้นในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะมีบางคลิปแล้วนะคะที่สอนทำแบบนี้ไปก็จะมีมาบ้าง ก็จะมีบ้างแล้วนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ถัดมานะคะ ก็จะเป็นกรรไกรนะคะ ใครมีฟันปลาฟันโค้งก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมี ปากคีบแล้วก็แหนบนะคะ เดี๋ยวมาเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรก เราก็จะพับริบบิ้นนะคะ โดยให้เส้นสั้นมีความยาวอยู่ที่ประมาณสี่นิ้ว ค่ะ แล้วเราก็จะพลิกนะคะ ให้ริบบิ้นเส้นสั้นขึ้นมาอยู่ด้านบนนะคะ ถัดมาเราจะทำการขัดสีนะคะ หนึ่ง ริบบิ้นสองเส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งนะคะ สามคล้องสอง สี่สอดเข้าช่องริบบิ้นเส้นที่หนึ่ง ค่ะ แล้วก็นำริบบิ้นนะคะ เส้นที่สามลอดผ่านช่องริบบิ้นเส้นที่สี่ดึงให้กระชับ ใครที่จะทำเหรียญโปรยทานนะคะ ก็สามารถใส่เหรียญในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ หรือใครจะใส่ทีหลังก็ได้นะคะ แต่สำหรับเฉพาะ แบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าจะทำการสอดเก็บริบบิ้นนะคะ เราจะไม่สามารถใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ ค่ะ ถัดมาเราจะใช้เฉพาะริบบิ้นเส้นสั้นที่อยู่ด้านบนนะคะ ในแต่ละด้านโดยการพับกลับขึ้นมาแบบนี้นะคะ เส้นที่สองทับเส้นหนึ่ง สามทับสอง สี่ทับสาม แล้วก็ใช้ปลายริบบิ้นค่ะ เส้นที่สี่นะคะ สอดเข้าช่องริบบิ้นเส้นที่หนึ่ง ดึงให้กระชับนะคะ ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะพลิกริบบิ้นนะคะ ซึ่งเราจะทำการสอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นที่อยู่ด้านซ้ายมือ โดยสอดเข้าช่องที่อยู่ตรงกลางนะคะ เราก็จะทำการสอดแบบนี้นะคะ ให้ครบทั้งสี่ด้านเลย ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เมื่อสอดเก็บครบสี่ด้านแล้วเราก็จะพลิกริบบิ้นให้เส้นยาวขึ้นมาอยู่ด้านบน ถัดมาเราจะทำกลีบชั้นนอกนะคะ กลีบชั้นแรกที่อยู่ชั้นนอกนะคะ โดยเราจะ วางนิ้วค่ะ วางนิ้วชี้ด้านซ้ายนะคะ ไว้หลังริบบิ้นนะคะ เส้นยาว แล้วเราก็จะใช้ริบบิ้นเส้นยาวเนี่ยค่ะ โค้ง นะคะ พันริบบิ้น เอ่อ ใช้ริบบิ้นนะคะ พันนิ้วหนึ่งรอบนะคะ แล้วเราก็จะจับริบบิ้นนะคะ โค้งงอในลักษณะโบคว่ำแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้ปลายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าช่องที่อยู่ด้านข้าง แล้วก็ดึงนะคะ ค่อยๆจัดทรงแล้วก็ค่อยๆดึงนะคะ ค่ะ เราก็จะได้กลีบชั้นนอกแบบนี้นะคะ ค่ะ หรือจะคล้องมาแบบนี้แล้วก็รูดมาจนถึงปลายริบบิ้นก็ได้นะคะ แล้วก็โค้งงอกลับแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ปลายริบบิ้นนะคะ วางไว้หลังริบบิ้นเส้นของเขาเอง แล้วก็สอดเข้าช่องที่อยู่ด้านข้าง ค่ะ กลีบที่สองนะคะ กลีบที่สามก็ทำเหมือนกันนะคะ แบบนี้รูดไปจนถึงปลายริบบิ้นนะคะ งอริบบิ้นกลับคืนมานะคะ ไว้หลังริบบิ้นเส้นของเขา แล้วก็สอดเข้าช่องที่อยู่ด้านข้าง ดึง ค่ะ เส้นที่สี่นะคะ หรือใครจะทำแบบนี้แล้วก็บิดแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้ปลายของเขานะคะ สอดเข้าช่องที่อยู่ด้านข้าง แล้วก็ดึง เอาตามที่เราถนัดนะคะ เพราะว่าเราก็จะพับได้เร็วขึ้น ค่ะ เมื่อได้กลีบนอกเสร็จหมดแล้วนะคะ เราได้ริบบิ้นตรงกลางในลักษณะนี้นะคะ เราก็จะมาทำเกสรที่อยู่ด้านในโดยหยิบเส้นหลักเส้นที่หนึ่งนะคะ เส้นที่สองซ้อนเส้นที่หนึ่ง สามนะคะ ซ้อนสอง สี่ ซ้อนสามนะคะ ซ้อนไว้หลังเส้นสุด เราก็จะจับริบบิ้นในลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการบิดโดยใช้นิ้วโป้งด้านซ้ายนะคะ กดด้านบนใช้นิ้วชี้ผลักริบบิ้นนะคะ เส้นที่เขาหย่อนให้ตึงนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ทำการหมุนนะคะ หมุนเกสรด้านใน ตอนนี้ครบหนึ่งรอบนะคะ รอบที่หนึ่งค่ะ รอบที่สองนะคะ ค่ะ โดยในคลิปนี้นะคะ เราจะเริ่มจากเส้นนอกสุดนะคะ หรือถ้าใครถ้าใครจะเพื่อนๆคนไหนจะเริ่มจากเส้นในสุดนะคะ ก็ให้หมุนเพิ่มอีกหนึ่งรอบนะคะ ค่ะ ค่ะ คลิปนี้เราจะเริ่มเส้นที่อยู่ด้านนอกนะคะ โดยเราจะบิดริบบิ้นให้ได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ โบคว่ำแบบนี้นะคะ หรือทำง่ายๆอีกอย่างก็คือเนี่ยค่ะ ดึงไปจนสุดปลายนะคะ โค้งกลับขึ้นมาเป็นตัว U นะคะ ตัว U แล้วให้เราพลิกเข้าหาตัวเรานะคะ พลิกปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเรา แล้วก็สอดเข้าช่องที่อยู่ตรงกลางนะคะ หน้ากลีบตัวนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ดึง ค่ะ แล้วก็จะได้กลีบในลักษณะแบบนี้นะคะ กลีบที่สอง ทำเหมือนกันนะคะ ดึงไปถึงปลายริบบิ้นแล้วก็โค้งกลับมาเป็นตัว ยู นะคะ แล้วก็พลิกเข้าด้านในหาตัวเราเองนะคะ แล้วก็สอดเข้าช่อง ค่ะ แล้วก็ดึง เส้นที่สามนะคะ รูดแล้วก็ย้อนกลับมาเป็นตัว ยู พลิกเข้าหาตัวเรา สอดเข้าช่อง ค่ะ กลีบที่สามนะคะ กลีบที่สี่นะคะ รูดไปจนถึงปลายริบบิ้น ย้อนกลับขึ้นมาเป็นรูปตัว ยู พลิกเข้าหาตัวเรา ถ้าทำกลีบชั้นนอกแบบนี้นะคะ ข้อเสียอย่างหนึ่งก็เนี่ยค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ จะชอบเข้าไปอยู่ใน ในกลีบตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึง หลังจากนั้นเราก็จะดึง ดึง ย้ำอีกในแต่ละกลีบนะคะ ให้กลีบเขาแหลมนะคะ ให้กระชับค่ะ ถัดมานะคะ เราจะทำกลีบที่สองนะคะ โดยเนี่ยค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นเส้นยาวเนี่ยนะคะ พาดกลับคืนมานะคะ ผ่านกลีบที่หนึ่งนะคะ เราจะมาลงช่องที่สองนะคะ ผ่านหนึ่งมาสองนี่นะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ไปที่ปลายริบบิ้นย้อนกลับเป็นตัว ยู พลิกเข้าหาตัวเรานะคะ แล้วก็สอด เข้าหลังริบบิ้นกลีบนี้นะคะ ค่ะ ก็จะได้สองกลีบซ้อนกันแล้วนะคะ ค่ะ พลิกกลับเข้ามานะคะ ผ่านหนึ่ง มาสองนะคะ ย้อนเป็นตัว ยู พลิกเข้าหาตัวเรา สอดเข้านะคะ ดึงให้กระชับค่ะ เส้นถัดมานะคะ พลิกเข้ามา ผ่านหนึ่งนะคะ สองนะคะ ย้อนเป็นตัว ยู พลิกเข้าหาตัวเราค่ะ สอดเข้าใต้กลีบริบบิ้นตัวนี้นะคะ บิดเส้นสุดท้ายแล้วนะคะ เส้นที่สี่นะคะ ผ่านหนึ่ง สองนะคะ ย้อนตัว ยู พลิกเข้าหาตัวเรา ค่ะ บิดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ใครที่จะทำลักษณะกลีบตัวนี้นะคะ ตัดแบบนี้เราก็สามารถตัด ตัดได้เลยนะคะ ตัดแบบนี้ทั้งสองข้างนะคะ หรือใครจะสอดเก็บในลักษณะแบบนี้นะคะ เก็บชิ้นงานแบบนี้เราก็จะ ตัดเส้นสั้นออกนะคะ ตัดริบบิ้นเส้นสั้นออกทั้งสี่ด้านนะคะ เหลือไว้แค่ เส้นยาวนะคะ เราก็จะมาทำการเนี่ยค่ะ โค้งกลับมาแบบนี้นะคะ โค้งกลับมาแบบนี้แล้วก็พลิกออกเนี่ยนะคะ ก็สอดเข้าช่องที่อยู่ด้านข้าง ดึงให้กระชับนะคะ เส้นที่สองนะคะ ย้อนกลับมาแบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกนะคะ หรือจะแบบนี้ก็ได้ เนี่ยค่ะ โอเค นะคะ ย้อนกลับขึ้นมาแล้วก็พลิกออกไปด้านนอก ดึงให้กระชับ ค่ะ บิด ค่ะ เมื่อทำได้สี่ด้านแบบนี้แล้วนะคะเนี่ยค่ะ ด้านหน้าเขาก็จะเป็นแบบนี้ กลีบแหลมๆโผล่มา แต่ละด้านแบบนี้นะคะ ถัดมานะคะ เราจะทำการสอดเก็บปลายอีกรอบนะคะ โดยเนี่ยค่ะ พลิกไปด้านบนแบบนี้ แล้วก็โค้งงอปลายริบบิ้น สอดเข้าช่องที่อยู่ตรงกลางเนี่ยค่ะ แล้วปลายริบบิ้นเขาก็จะย้อนกลับออกมาด้านนี้นะคะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะ ให้ครบทั้งสี่เส้น บิดไป แล้วก็งอ ค่ะ บิด งอปลายริบบิ้น สอดเข้าช่องที่อยู่ตรงกลาง บิดไปด้านบน ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการตัดนะคะ ริบบิ้นส่วนเกินออกนะคะ ค่ะ สำหรับใครที่จะทำลายนี้นะคะ ให้ตัดริบบิ้นแค่ ยี่สิบ นิ้วนะคะ ความยาว ยี่สิบ นิ้ว ถ้าจะทำด้านหลังแบบนี้นะคะ ให้ตัดริบบิ้นอยู่ที่ความยาว ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง นิ้วนะคะ ตัวนี้แค่ ยี่สิบ นิ้วนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ริบบิ้นเหรียญโปรยทานของเรานะคะ แบบที่ สิบ นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ